รถมอเตอร์ไซค์กับรถหรูคันหนึ่งซึ่งชาวเน็ตเขาเห็นคลิปนี้แล้วเขาเถียงกันเสียงแตกนะคะแต่อยากให้ดูว่าเขาจบกันแบบชิลๆเป็นเหตุการณ์ที่รถติดแล้วก็ข้ามสะพานยกระดับอะค่ะซึ่งมอเตอร์ไซค์ก็ขี่ผ่านกลางมาจู่ๆหลังจากนั้นรถหรูคันนี้คุณผู้ชมกำลังจะเปลี่ยนเลนกระทันหันหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
โอ้โห
เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรล่ะพี่แต่พี่ออกมาอย่างนี้มันไม่ถูก
เออผมลืมลืมดู ดูแล้วล่ะแต่มันเห็นว่าไกล ก็เลยออกเลย
รถพี่เป็นนะพี่เรียกประกันเองนะ
เป็นไงบ้างรถผมอะ
รถพี่ถลอกอ่ะ
เอาเหรอ โอเคโอเค
จบแบบชิลๆแยกย้าย
ดูเหมือนจะเป็นเหตุการณ์ธรรมดานะแต่คุณรู้ไหมในโซเชียลทำไมถึงวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากเลย
ค่ะ
โอ
บางคนบอ้กโอ้โหถ้าคันหรูหัวร้อนเนี่ย
ย
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นเพราะการตั้งคำถามจากมอเตอร์ไซค์ที่มาชนปั้งกับรถหรูเนี่ยว่าเพพี่
อืม
ไม่เป็นไรล่ะพี่แต่พี่
ทำไมขับอย่างนี้อ่ะ
เออ
คือหัวร้อนใส่แล้วอ่ะ
ออกมาอย่างนี้มันไม่ถูก
ไม่นี่คือเขาคอมเมนต์กัน สามพัน กว่าข้อความเลยนะ
ใช่
เนี่ยแค่เหตุการณ์นี้นะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมเราเลยหยิบยกมาลองถกกันหน่อยเพราะในโซเชียลเนี่ยเสียงเขาแตกบางคนมองว่าเอามอเตอร์ไซค์ผิดบางคนก็มองว่าอ่ะพี่รถหรูทางหากว่าผิดเลี้ยวไม่อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแต่จุดเกิดเหตุต้องบอกแบบนี้จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะมันเป็นสะพานข้ามทางร่วมทางแยกเดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังเพราะว่ากลายเป็นว่าเรื่องนี้คดีพลิกค่ะคุณผู้ชม
รถพี่เป็นนะ รถพี่ถลอก
คือเราจะได้ยินเสียงนะคะรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับมาทางตรงเนี่ยเพราะถนนมันเป็นสองเลนที่ทางข้ามสะพานนะแล้วก็บีบแตรสนั่นเลยปีนจู่ๆรถวอลโว่คันหรูนี้ตอนแรกอยู่เลนซ้ายแล้วเขาก็เปิดไฟจะเปลี่ยนเลนไปทางขวากระทันหันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มอเตอร์ไซค์มาพอดีก็เลยชนเข้าอย่างจังกับวอลโว่แล้วพอสักพักหนึ่งเราได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะคุณผู้ชมบอกพี่ทำไมขับอย่างนี้
ไม่เป็นไรล่ะพี่แต่พี่ออกมาอย่างนี้มันไม่ถูก นะพี่เรียกประกันเองนะ
รถหรูวอลโว่เปิดกระจกออกมาพูดด้วยเสียงใจเย็น
รถพี่ถลอกอ่ะ
รถพี่เป็นอะไรไหมครับ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมคือเป็นห่วงคนขี่มอเตอร์ไซค์ว่าเจ็บหรือเปล่าเป็นอะไรไหมจนทำให้อารมณ์ของคนขี่มอเตอร์ไซค์ down ลงค่ะใจเย็นลงใจใจเย็นลงบอกว่าพี่ทำแบบนี้พี่ผิดนะมอเตอร์ไซค์บอกเขาก็ยอมรับค่ะว่าเขาลืมดูคิดว่าน้องอยู่ไกลจากนั้นคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็บอกว่ารถพี่ถลอกนะเขาก็พยักหน้าบอกเอาเหรอเหรอพอมอเตอร์ไซค์บอกว่าพี่เรียกประกันเองแล้วกันเขาก็บอกเคเคจากนั้นก็แยกย้ายกันไป
อืม
ไม่เป็นไรล่ะพี่แต่พี่ออกมาอย่างนี้มันไม่ถูก
คุณผู้ชมกลายเป็นว่าคลิปนี้พอถูกแชร์ไปในเพจเฮียขับรถนะคะประเด็นเป็นที่ถกเถียงกันค่ะคนเข้ามาคอมเมนต์อย่างที่พี่โจบอกจริงๆว่า สามพัน สี่พัน คนแล้วอะ
นั่นน่ะสิ
เออ
<laughs> เออ
เนี่ยส่วนใหญ่มองว่ามอเตอร์ไซค์ต่างหากที่ผิดเพราะอะไรเพราะมันมีกฎหมายอยู่นะคะคุณผู้ชมอันนี้เคียงข่าวกันละกันนะคะมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเก้าวงเล็บหนึ่งในพรบจราจร ข้อสามเขาบอกว่าห้ามมอเตอร์ไซค์รถสามล้ออะไรทุกชนิดเนี่ยค่ะ ข้ามบนสะพานข้ามทางร่วมทางแยกหรือสะพานยกระดับแล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำรวมสามสิบเก้าสายจุดเกิดเหตุในคลิปเนี่ยน่าจะเป็นสะพานยกระดับนะคะ หรือสะพานข้ามแยกซึ่งก็เท่ากับว่ามอเตอร์ไซค์ต่างหากที่ผิดแต่มีคนมาเถียงไงคะมีคนมาเถียงบอกว่าก่อนหน้านี้เขามีการยกเว้นคืออนุโลมให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานบางสะพานได้ก็น่าจะรวมถึงสะพานนี้ที่เกิดเหตุด้วยหรือไม่
อืม
ทีมข่าวใหญ่ช่องแปดของเราก็เลยตรวจสอบค่ะพบว่าสะพานที่ได้รับการยกเว้นมีเพียงสะพานภูมิพลหนึ่งเท่านั้นนะคะด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าไม่ใช้สะพานผู้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใช้แพข้ามแม่น้ำอาจจะสร้างความเดือดร้อนได้ก็เลยอนุโลมให้เฉพาะสะพานนี้แต่ว่าผู้ขับขี่ต้องระมัดระวังสูงสุดด้วยเพราะการขึ้นสะพานภูมิพลหนึ่งแรงต้านลมเสียหลักอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายไง
อืม ลมแรงมาก รถใหญ่ยังสั่น
ใช่นะคะเอาเป็นว่าเรื่องนี้คงต้องชื่นชมความใจเย็นของคนขับรถหรูนะเปิดกระจกมาแล้วพูดอย่างใจเย็นรถพี่เป็นอะไรไหมครับ
อืม สะพานอื่นๆเขาก็อนุโลมกัน
อ่า
เราก็จะเห็นบ่อยหลายต่อหลายหลายสะพานเพราะเมื่อก่อนมันมีประเด็นมอเตอร์ไซค์ประท้วงอ่ะ
ค่ะ
ทำไมอ่ะผมก็มีเสียภาษี ทำไมถึงใช้สะพานไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
อะไรแบบเนี้ย
ใช่
เนี่ยบางคนจะข้ามฟากต้องไปลงเรือลงแพ
ลำบากไปอีก
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นนะครับ